สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่าน พบกับผมเอส ภูจอง Channel นะครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาสเข้าช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่อำเภอเมืองลพบุรีครับ โดยการนำรถน้ำของกองพันรบพิเศษที่สองกรมรบพิเศษที่สอง เข้ามาแจกจ่ายน้ำให้กับประชาชนในพื้นที่ เนื่องจาก ประปาในหมู่บ้าน เกิดการติดขัดนะครับไม่สามารถจ่ายน้ำได้ชั่วคราว โอ่งลักษณะนี้นะครับสามารถเก็บน้ำได้จำนวนมาก ผมคิดว่าประมาณไม่ต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ลิตรนะครับต่อใบ ตอนเติมน้ำก็ไม่ได้เหนื่อยเท่าไหร่นะครับ ก็จะมีเหนื่อยตอนลากสายนะครับเพราะน้ำมันมันจุอยู่เต็มสาย ถ้าจะเททิ้งก็เสียดาย พอเปลี่ยนโอ่งก็ต้องย้ายแล้วก็ลากไปด้วยนะครับเพื่อเป็นการประหยัดน้ำ ดึงคนเดียวไม่ไปนะครับน้ำค่อนข้างหนักมาก โอ่งนี้ก็ได้เกือบเต็มนะเพราะว่า น้ำของเราเหลืออยู่ประมาณห้าร้อยลิตร อ่ะจากสี่โอ่งที่แล้วนะครับ